ว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ Double 10สร้างแลนด์มาร์คเปิดพิธีมอบรางวัล 4เสี่ยงดวง Double 12ตกพื้นที่พิเศษ 5หยุดพักก่อนนะ Double 12ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค 7เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง
ไม่มีเลยอ่ะ ครับผม
Double 2เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
สวัสดีครับคุณปาน
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 5เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
51 797
เปิดพิธีมอบรางวัล Double 12
เดี๋ยวจอดฝั่งซ้ายนะครับผม ใช่ฝั่งซ้ายเลยพี่ 3441อ่ะ ต่อซ้าย 3441ได้
Double 2หยุดพักก่อนนะ 4เปิดพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
ร้านไหนครับผม
หยุดพักก่อนนะ
ใช่ครับผม จอดฝั่งซ้ายนะครับผมพี่ ใช่ ร้านไหนครับผม
Double 2
จอดด้านฝั่งซ้ายเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 4 สร้างแลนด์มาร์ค
จอดด้านฝั่งซ้าย
8เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง ทีมมอบรางวัล สุดยอด เย้ ตาฉันแล้ว 3ตกพื้นที่พิเศษ พิธีมอบรางวัล สุดยอด Double 12 7เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล 3ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว 9ตกพื้นที่พิเศษ ทีมแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ3เย้3เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 4ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 9
เออจอด
ตกพื้นที่พิเศษ ทีมมอบรางวัล
พี่ว่าหลังกระดาษอย่ายับนะให้พนักงานประทับตราให้ด้วยครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่งั้นเสีย
ใช่ใช่ครับผม
เอาเสียไปเลยไม่เป็นไร
20 บาท
อ่า
ครับผม
Double 4 Double 2ตกพื้นที่พิเศษ Double 2
หยุดพักก่อนนะ
Double 12เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว Double 4
เออ เออ ของผู้หญิง
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว 9เสี่ยงดวง 9เสี่ยงดวง สุดยอด 7ตาฉันแล้ว 5เปิดพิธีมอบรางวัล
สวัสดีครับผม
เจ๋งอ่ะ 6สุดยอด 5เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 11เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล
ครับ
สุดยอด
โอเค
Double 12เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล Double 6เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล 5เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2เปิดพิธีมอบรางวัล เจ๋งอะ เย้ ตาฉันแล้ว
จอดด้านฝั่งซ้ายนะครับผมพี่
5ใช้การ์ดป้องกันไหม
ฝั่งซ้ายครับ
ไม่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ 4เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 7ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 2เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
เชิญครับผม
Double 2พิธีมอบรางวัล เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว 3ตกพื้นที่พิเศษ เย้ สุดยอด Double 2ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล ไม่นะ ตกพื้นที่พิเศษ 5เปิดพิธีมอบรางวัล โหยเกือบชนะแล้วเชียว